Tech TV Thailand สถานีของคนไอที กลับมาที่เรื่องของเทคโนโลยีวันนี้ทีมงานของเราเพิ่งจะเดินทางกลับจากประเทศญี่ปุ่น และก็ไม่ได้กลับมามือเปล่านะครับ ยังมีเรื่องราวของเทคโนโลยีล่าสุด และเครื่องถ่ายเอกสารมาให้ชมกันอีกด้วย ติดตามกันได้เลยครับ มาถึงช่วงนี้เราจะแวะมาอัปเดตเทคโนโลยีของเครื่อง Multifunction กันครับ ครั้งนี้นะครับเราไปกันที่ประเทศญี่ปุ่นกับ Fuji Xerox Media Tour to Japan จะว่าไปแล้วการพัฒนาการของเครื่อง Multifunction ตั้งแต่ยุคแรก ๆ จนถึงปัจจุบันก็ยังคงมีอย่างต่อเนื่องครับ มีการพัฒนาทั้งทางด้านนวัตกรรมที่ทันสมัยขึ้น เป็นอุปกรณ์ดิจิทัล Multifunction เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้บริโภค รวมกับเทคโนโลยีที่เป็นมิตรกับระบบนิเวศ เพื่อช่วยลดภาวะโลกร้อนที่เป็นปัญหาอยู่ในขณะนี้ สำหรับเทคโนโลยี Multifunction หลาย ๆ รุ่นที่นำมาให้ชมนั้น ต้องบอกก่อนว่าเป็นเทคโนโลยีที่ยังไม่มีในเมืองไทยนะครับ อย่างการใช้ iPad เพื่อเป็นอุปกรณ์ที่ใช้งานกับเครื่อง Multifunction ได้อย่างหลากหลาย สามารถสแกนหรือพิมพ์งาน หรือจะมีการแก้ไขข้อมูลระหว่าง iPad ด้วยกันเอง แล้วค่อยสั่งพิมพ์ก็ได้ทันทีเหมือนกัน หรือจะเป็นส่วนของงานประเภทต้องพิมพ์เป็นโฟลเดอร์ โดยเทคโนโลยีของเครื่องนั้น สามารถที่จะพิมพ์ภาพและลวดลายต่างๆ บนหน้าปก ทั้งหมดนี้สามารถทำได้ง่าย ๆ และรวดเร็วแล้วนะครับ เทคโนโลยีของ Multifunction ที่น่าสนใจอีกรุ่นก็คือ เอกสารที่มีบางข้อความ ซึ่งบางครั้งเราไม่ต้องการให้คนอื่นเห็น ตรงนี้เราสามารถที่จะกำหนดตำแหน่งขึ้นมาได้ครับ เมื่อเวลาสั่งพิมพ์ออกมาแล้ว ข้อความนั้นจะถูกบังด้วยแถบสีที่สายตาของคนเรานั้นไม่สามารถจะมองเห็นได้ครับ สำหรับการใช้งานที่มีปริมาณงานมาก ๆ Multifunction รุ่นที่เป็นไฮไลท์ของงานนี้ก็คือ รุ่น สองพันแปดร้อย Inkjet Color Continuous Feed Printing System ยกตัวอย่างเทคโนโลยีที่น่าสนใจในรุ่นนี้ เช่น จะมีแท่นพิมพ์ระบบ Inkjet ความเร็วสูงถึง สองพันหกร้อยยี่สิบสี่ หน้าต่อนาที สามารถพิมพ์ สอง หน้าอัตโนมัติภายในแท่นพิมพ์เพียงแค่ หนึ่ง โมดูลได้ ดังนั้นจึงทำให้ประหยัดเนื้อที่ในการใช้สอย หมึกพิมพ์จะเป็นแบบ water based pigment ink ซึ่งจะมีคุณสมบัติยึดติดกับกระดาษได้ดี ทำให้สามารถพิมพ์งานลงบนกระดาษตอนทั่วไปได้ เรียกว่าตอบสนองงานพิมพ์ได้หลากหลายรูปแบบครับ ได้ชมเทคโนโลยี Multifunction จากต่างประเทศกันแล้ว หวังว่าในเมืองไทยจะมีโอกาสได้ใช้อุปกรณ์ที่ทันสมัยกันแบบนี้นะครับ มีเมื่อไหร่เราจะนำเสนอทันที และทั้งหมดนี้นะครับคือการรวบรวมจากทีมงานของบริษัท Splash Interactive และบริษัท เอ อาร์ ไอ พี จำกัดมหาชน ในการนำเสนอเรื่องราวของเทคโนโลยีที่เป็นประโยชน์ในทุกๆมิติ มามอบให้ทุกๆคนในทุกๆสัปดาห์นะครับ เรียกว่าอัปเดตสุดๆ ได้ที่นี่นะครับผมอย่างนี้เสมอไป วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ